มาพ่อกันอีกมื่อนี้เนาะส้วงตอนแดงเนาะสิาพาไปเบิ่งสวนขัวเนาะมีบามีฝักยังแน่เนาะเอาไปบเบิ่งเนาะหอดสวนขัวเนาะนี่ก็คือฝักบุ๋มเนาะโอ้งามเนาะแบบตัว พักสลัดผักสลัดไปนี่คือฟักผกาตหรดูว่าผักกาดหากกาึ้นเนาะโอ้เสียงตีกนนองแดงนี่ก็คือหอมบัวหอ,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 อมบวออัวเนาะ นี่คือผักหอมป่นหอมเรื่องงน้บ่วพี่น้องผักลายนี่ก็คือผักหอมกุ่งผักหอมใบแกบ็นบอปป้องผักหอมปอมอาจชีอินต่างกันตนน้นให่ใบเขียวปอชั้นผิดเด้พี่น้องว่าไดใส่ผุ้สยสเศษยัง คุยธรรมาศาสตร์คุณนี่ก็ต้นมาร์กขี้หูดเนาะตื่นที่งามงามงามงายโอ้เบิ่งผักสลัดพี่น้องปอทุกโกรดงามเลยนะ ผักหอมเบื ần, ้งน้าต้นผักหอมป้าทุกข์อุ้ยใจยากนะเนี่ยคือผักหอมเปยดีกว่าผักหอมจีนเนาะโอ้ยยูสุดยอดสุดยอดชวนเนี่ยที่ชวนกับประมาณสามวันเนาะ ใครส,สนใจกับฝากติดตามผลงานต่อไปเนาะติดตามมีกำลังใจเหตุคลิปต่อไปเนาะติดตามเขาแน,น่เอากระชิบจบคลิปเพียงเพียงสนิทแหละอย่าลืมติดตามส่องไข่แน่เด้อ